สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ในตอนนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มีสาระดีๆ มีเทคนิคดีที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายภาพมาแนะนำให้ได้เรียนรู้กันอีกอันหนึ่งนะครับ ในตอนนี้นะฮะก็จะวนกลับมาที่เรื่องเกี่ยวข้องกับการถ่ายภาพดวงดาวหรือทางช้างเผือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการเป็นเทคนิคนะที่ผมใช้บ่อยมาก ก็คือเทคนิคการจัดการไฟล์ภาพเพื่อลด noise นะครับ ก็ตัวโปรแกรมที่ใช้เนี่ยใครที่เคยถ่ายภาพทางช้างเผือกมาสักระยะหนึ่งก็พอจะคุ้นหูกันบ้างนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตที่จะแนะนำตัวโปรแกรมที่อยู่ในฝั่งของคอมพิวเตอร์ที่เป็น Mac นะฮะคงไม่ไม่ได้แนะนำในส่วนของ Windows เพราะว่าไม่ได้ใช้ Windows นะครับอ้าวเราไปดูกันที่ตัวโปรแกรมก่อนนะครับตัวโปรแกรม ตัวโปรแกรมที่ผมจะใช้เนี่ยก็มีชื่อว่า Starry Landscape Stacker นะครับก็เดี๋ยวไปดูตัวโปรแกรมนะฮะผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับก็ไปคลิกกันได้นะฮะถ้าสนใจที่จะดาวน์โหลดสำหรับตัวโปรแกรมเนี่ยถ้าคลิกเข้าไปตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้แล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้ครับที่เขียนว่า Landscape Photography at Night with Stars as Points นะครับตัวแอปตัว Starry Landscape Stacker เนี่ยเราเรียกสั้นๆว่า SLS นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็หาข้อมูลอ่านเพิ่มเติมได้นะครับก็จะมีเทคนิคอะไรต่างๆอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะดาวน์โหลดมาใช้งาน ก็กดปุ่มปุ่ม buy ตรงนี้นะฮะซ้ายมือแล้วก็มันก็จะเด้งพาเรานะครับไปที่ App Store เลยราคาก็อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐนะครับก็ไม่แพงนะผมว่าประมาณ พัน พันสามร้อย พันห้าร้อย บาทประมาณนี้นะฮะก็จะคล้ายๆกับการที่เราโหลดแอปจาก App Store พอเราที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะเราสามารถที่จะเอา Account เราเนี่ยถ้ากรณีที่เรามีคอมพิวเตอร์มากกว่าหนึ่งเครื่อง เราสามารถที่จะล็อกอินเข้าคอมพิวเตอร์ทุกๆเครื่องของเราเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าไปที่ App Store search หาแอปตัว Starry Landscape Stacker เนี่ยแล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยอย่างตัวผมเองเนี่ยมีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องนะครับมีโน้ตบุ๊กสองมี iMac อีกหนึ่งอันนี้ของผมนะครับแล้วก็น้องน้ำก็จะมี Mac อีกเครื่องหนึ่งอีก Mac mini ก็ผมก็ดาวน์โหลดมาใช้สำหรับสองตัวผมเองเนี่ยก็สามารถใช้ใช้งานได้คุ้มเลยนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพในการจัดการ noise ที่ ต้องยกนิ้วให้เลยนิ้วโป้งนะฮะไม่ใช่นิ้วอื่นนะครับอ่ะเรามาพูดถึงตัว ตัวตัว ผลลัพธ์นะฮะที่จะได้เมื่อเปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูรูปนะครับภาพนี้ถ่ายมาจากที่ Yellowstone เคยเล่าให้ฟังแล้วในใน episode ที่ผ่านมานะครับที่ที่เป็น episode ที่เกี่ยวข้องกับการจัดไฟถ่ายภาพทางช้างเผือกนะครับก็ถ่ายมาจาก Yellowstone ใบนี้ใช้ setting ค่อนข้างโหดนะฮะให้ดูดูตามตรงนี้นะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งพัน แล้วก็ระยะ สิบสี่มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด แล้วก็ใช้ speed สิบห้า วินาที การปรับค่า setting เบื้องต้นให้ดูทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะที่ผมเอา cursor วนๆเนี่ยผมก็จะปรับไม่ค่อยเยอะนะฮะภาพนี้เนี่ยก็ปรับตัว exposure เนี่ยให้ขึ้นไปบวก ศูนย์จุดสี่ นะครับเพราะว่าดูภาพมันมืดนิดนึงให้เราสังเกตดู noise นะฮะค่อนข้างเยอะแล้วก็มีแบบเละเทะเลยนะครับเต็มไปหมดเลยแล้วก็ใช้ speed สิบห้าวินาทีเพื่อที่ให้ดาวเนี่ยยังคงเป็นจุดอยู่นะครับถ้าเราสังเกตเนี่ยภาพที่ผมถ่ายมาเนี่ยดาวจะเป็นเม็ดเลยนะครับก็ noise ค่อนข้าง damage รุนแรงแล้วก็จะมีไอน้ำพุ่งมาอีกนะครับถ้าเราลองดูช็อตอื่นๆมันก็จะมีไอน้ำมาคอยบังแต่ละช็อตการที่เราทำ median stacking เนี่ยไม่ได้มีข้อดีเพียงแค่ว่าลด noise นะครับมันยังสามารถกำจัดสิ่งที่มันไม่พึงประสงค์ที่โผล่มาในช็อตเรานะฮะสมมุติเราถ่ายไปทั้งหมดสิบช็อตมันก็จะมีสมมุติว่าบางภาพเนี่ยอาจจะมีคนเดินขวางมีใครฉายไฟฉายแทรกเข้ามาเนี่ยเวลาที่จะเวลาที่เราทำ median stacking เนี่ยนะฮะมันก็จะกำจัดไอ้พวกตรงนั้นเนี่ยออกไปให้เราได้ด้วยนะครับอ่าสำหรับในภาพชุดนี้นะฮะสิ่งที่ผมอยากจะเปรียบเทียบอันดับแรกก็คือให้ดู noise นะฮะอันนี้คือภาพเป็นเป็น raw file เลยนะครับที่ถ่ายมาก็ตาม setting ที่ได้โชว์ไปให้ดูลองดูนะฮะว่าภาพที่ผ่านการ stack แล้วเนี่ยอันนี้ stack แล้วนะครับภาพเซตนี้เลยผมเอาไป stack นะฮะเดี๋ยวขอซูมให้ดูก่อนปุ๊บนี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะฮะสังเกตว่า noise เนี่ยหายไปเยอะมากนะครับถ้าดูบนท้องฟ้ากับตรงอื่นเนี่ยถือว่าแทบจะไม่เหลือ noise เลยนะครับถ้าเทียบกันแล้วเดี๋ยวลองเปิดอันนี้ให้ดูเปรียบเทียบกันปึ๊บลองดูนะฮะแตกต่างกันเลยเริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับอ่ะถ้าน่าสนใจแล้วผมก็จะไปลุยเลยนะครับลืมลืมลืมนะฮะก่อนที่จะไปต่อใครที่ใช้ Windows นะครับสามารถที่จะใช้พวกโปรแกรมในการทำ median stacking ได้นะฮะให้ไปดูที่โปรแกรมที่ชื่อว่า Sequator นะฮะตรงนี้ Sequator Search เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากรู้วิธีการเนี่ยก็ลอง Search YouTube ดูน่าจะมี tutorial ให้ทำตามเนี่ยค่อนข้างเยอะใน YouTube นะฮะอ่ะเรากลับมาที่เรื่องของเรานะครับอ่าไฟล์ตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ภาพนะครับก่อนที่จะไปต่อตรงเนี้ยก่อนที่จะทำนะครับก็จะมีคำถามแหละว่าเอ้ยเวลาถ่ายเพื่อที่จะมาทำ median stacking ลด noise เนี่ยเราควรที่จะถ่ายมาทั้งหมดกี่ภาพคำตอบก็คือจากประสบการณ์ของผมนะฮะภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดถึงสิบ ใบก็สามารถที่จะลด noise ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับถ้าเราผมเคยทำมากสุด สิบหก ใบมันก็มันก็ลด noise ได้ดีนะครับแต่ว่าลองดูแล้วมันแทบจะไม่เห็นความแตกต่างมากเมื่อเทียบกับที่ สิบ ใบหรือ เก้า ใบนะฮะก็ถ้าถามผมผมแนะนำก็คือถ้ามีเวลามากก็ถ่ายมาสักประมาณ สิบ ใบแต่ถ้าเวลาค่อนข้างเร่งนะฮะก็ถ่ายมาสักประมาณ เจ็ด ใบก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะครับคำตอบก็คืออยู่ในช่วง เจ็ดถึงสิบ ใบนะครับให้เราเก็บภาพมาอ่าแล้วก็เวลาที่เราถ่ายภาพตรงนี้นะฮะผมก็จะใช้ speed สั้น ว่าวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อหยุดให้ดาวเนี่ยเป็นจุด แล้วก็เลยดัน ไอ เอส โอ สูงๆ ถ้าเรายังใช้ ไอ เอส โอ ที่ สามพันสองร้อย แล้วเราใช้ speed แค่ สิบห้า วิ ภาพที่ถ่ายมามันจะมืดนะครับ เวลาภาพมันมืด แล้วเราไปดัน exposure ขึ้นเนี่ย noise ที่เกิดขึ้นมันจะเยอะนะฮะ มันจะไม่เหมือนกับเวลาที่เราถ่าย ให้มันสว่างไว้ก่อนนะครับ เราจะ process ได้ง่ายกว่า รวมถึงรายละเอียดของทางช้างเผือกเนี่ย ก็จะมีมีให้เราได้เล่น ให้เราได้ปรับแต่งได้มากกว่านะครับ ดีกว่าถ่ายมามืดๆ นี่คือเป็นสาเหตุที่ผมถ่าย ไอ เอส โอ สูงๆ แล้วก็ใช้ shutter speed สั้นๆ นะครับ แล้วก็เวลาที่เราถ่ายเนี่ย เราควรจะใช้ค่า setting ให้มันเหมือนกันนะครับอ้าวแต่ว่าเวลาที่ถ่ายมาแล้วอะค่า setting มันต่างกันนิดหน่อยอะซอฟต์แวร์ก็ยังสามารถจัดการให้เราได้นะครับ เช่นในกรณีนี้ผมถ่ายมาเนี่ยมีอยู่สี่ใบ ใช้ ไอ เอส โอ หมื่น นะครับ ส่วนอีกเจ็ดใบที่เหลือเนี่ยใช้ ไอ เอส โอ แปดพัน ให้สังเกตนะฮะ ดังนั้นเวลาที่เราปรับแต่งเนี่ย พอดีภาพนี้ผมอยากจะใช้ สิบเอ็ด ภาพเพื่อทำให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถทำค่า setting ที่ต่างกันได้ด้วยนะฮะ แต่เราก็ต้องระวังนะครับ สมมุติว่าผมกลับไปที่ใบที่มี ไอ เอส โอ หมื่น นะครับ setting ไอ เอส โอ หมื่น ตรงนี้ เวลาที่ผมปรับแต่งค่า โดยเฉพาะในส่วนของ exposure อะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้สำคัญ ผมเซตค่าให้มันบวกไป ศูนย์จุดสี่ ตัวเลขอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ บวก ศูนย์จุดสี่ ดังนั้นพอผมไปจัดการไฟล์ที่มี ไอ เอส โอ ชุด แปดพัน เนี่ย แสดงว่าค่าแสงมันหายไป หนึ่งส่วนสาม stop ก็ประมาณ ศูนย์จุดสาม ผมก็เลยบวกค่าความสว่างตรงนี้ exposure จากเดิม ศูนย์จุดสี่ ก็ดันไปเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เพิ่มอีก ศูนย์จุดสาม นะครับ ส่วนที่เหลือก็ยังเซตให้คงเดิม ค่า white balance ค่า tint อะไรต่างๆ พวกนี้เซตให้เหมือนเดิมนะฮะ อ้าว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เซตให้ทุกภาพมีค่า setting เหมือนกันนะครับ ด้วยการ sync สมมุติเนี่ยผมเซตไว้แล้วนะครับ ใบแรกเนี่ยที่มี ไอ เอส โอ หมื่น เนี่ย เซตนี้ก็จะมี สี่ ใบใช่ไหมครับ ผมก็จะคลิกที่ใบแรก เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะกดปุ่ม Shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วก็จิ้มคลิกใบที่ สี่ ซึ่งเป็นใบสุดท้ายของ ไอ เอส โอ หมื่น นะครับ พอคลิกไปเสร็จมันก็จะเลือกทั้งหมด สี่ ใบ เสร็จแล้วผมก็ไปที่ Sync ตรงนี้นะครับ แล้วก็ sync มันทุกอย่างเลย กด Synchronize ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการ sync setting ให้เรานะครับ จากนั้นนะฮะ ผมก็จะ sync ผมก็จะทำการ sync มาถึงใบนี้ด้วย ใบที่ ไอ เอส โอ แปดพัน เนี่ยนะครับปึ๊บ คอมค้างหน่อยนะครับ ผมก็จะ sync ก่อน ใบแรกที่เป็น แปดพัน นะฮะ จากนั้นผมจะกด sync พอดีผม sync แล้วผมขอ cancel นะครับ ก็ในตอนแรกเนี่ยผมก็จะได้มาละหนึ่งใบ ที่มันเป็นสมมุติผมย้อนกลับไปที่ ศูนย์จุดสี่ แล้วกันนะฮะ ที่เรียกว่าจะไม่ได้ทำให้ดู ศูนย์จุดสี่ มันมืดไปใช่ไหมมันหายไป ศูนย์จุดสาม นะครับ ผมก็เพิ่ม exposure ไปเป็น ศูนย์จุด เจ็ด จากนั้นผมก็จะ Copy ไอ้ใบเนี่ยนะครับ sync ไปให้อีกที่เหลือทั้งหมดอีก หก ใบนะฮะที่ถ่ายมาที่ ไอ เอส โอ แปดพัน ก็เลือกมันทั้งหมดแล้วกด sync แล้วก็กด synchronize นะครับอ่ะเป็นนั้นว่าเราจัดการไฟล์ภาพในใน Lightroom เสร็จแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำเวลาใช้ตัวซอฟต์แวร์ SLS หรือ Starry Landscape Stacker เนี่ย เราจะต้องเตรียมไฟล์ที่เป็นไฟล์นามสกุล .tiff นะครับ ไฟล์ tiff วิธีการก็ไม่ยากครับ เราก็ export จาก Lightroom เนี่ยนะฮะ ส่งไปนะครับ export ออกไป เราก็ select ทั้งหมดนะครับ คงไม่ต้องบอกนะว่าเลือกทั้งหมดทำยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวา เราจะ export อ่า เลือก export นะครับที่ด้านบน เราจะเซตค่าการ export ตรงนี้เนี่ยไปในโฟลเดอร์ที่เราต้องการที่จะเก็บไฟล์พอดีผมทำทุกอย่างเตรียมไว้แล้วนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือตรงนี้ครับ ตรงนี้ File Setting ตรงนี้เนี่ยให้เราเลือก Image Format เป็น TIFF นะฮะ แล้วก็ Color Space ตรงนี้เอาที่ถนัดเลย ส่วนตัวผมเนี่ย ผมทำ Photoshop ทำอะไรก็ตามเนี่ย ผมจะใช้ ProPhoto อาร์ จี บี ถ้าใครใช้ Adobe อาร์ จี บี เป็นประจำอยู่แล้วก็ใช้ ถ้าใครใช้ เอส อาร์ จี บี เป็นปกติอยู่แล้วก็ใช้ เอส อาร์ จี บี ส่วนส่วนตัวผมเนี่ย ผมใช้ ProPhoto อาร์ จี บี นะครับ แล้วอย่าลืมตรงนี้นะครับ เป็น สิบหก บิต เพราะการไล่สีอะไรต่างๆจะเนียนกว่า ที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็ปล่อยมันไปตามที่มันเป็น default แบบนี้นะครับ แล้วก็กด export มันก็จะทำการพอดีผมทำไม่เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นมันจะรอนาน มันก็จะ export ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะ หลังจากที่เรา export เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรม SLS ขึ้นมานะฮะ ผมขออนุญาตไปที่ SLS นะครับ นี่ครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้ มีภูเขา มีเหมือนกับไม่แน่ใจว่าดวงจันทร์หรือเปล่านะครับ แล้วก็คลิกไป ซอฟต์แวร์ก็จะมี default ที่ให้เด้งขึ้นมาเลยนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ที่เราเก็บไว้ที่เป็นไฟล์ tiff อ่าผมก็จะไปโฟลเดอร์ที่ผมเก็บไว้ ผมเก็บไว้ที่นี่ฮะ tiff for SLS นะฮะ ผมก็ทำการ export เรียบร้อยนะครับ ก็ตรวจสอบดูว่าจำนวนไฟล์ภาพที่เราต้องการเนี่ยมาครบหรือยัง ถ้ามาครบแล้วนะครับ เราก็ทำการเลือกมาทั้งหมดเลยครับปุ๊บ กดไฟล์แรกนะครับ คลิก เสร็จแล้วกดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วก็คลิกที่ไฟล์สุดท้าย มันก็จะทำการเลือกทั้งหมด จากนั้นกด Open ในระหว่างนี้นะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะถามกรณีที่เรามีค่า setting แต่ละใบไม่เท่ากันเนี่ยคอมพิวเตอร์ก็จะถามว่า เอ้ยค่า setting เนี่ยไม่เท่ากัน เราต้องการที่จะทำต่อไปไหม เพราะว่ามันอาจจะมีรอยกระดำกระด่างของค่าแสงเกิดขึ้น แต่ถ้าเราทำการเกลี่ยแสงให้มันเท่าๆกันแล้วเนี่ยในในการเตรียมไฟล์ที่เป็นไฟล์ tiff ใน Lightroom นะครับ เราก็กด work with current images ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูนะครับว่าตรงนี้ที่ผมวงเนี่ยมันมา สิบเอ็ด ภาพหรือเปล่านะฮะ ถ้ามันมา สิบเอ็ด ภาพ ก็ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ไม่มา สิบเอ็ด ภาพก็ต้องกลับไปใหม่ วิธีการตรวจสอบก็ง่ายๆครับ ให้เรามาทางด้านซ้ายของซอฟต์แวร์นะฮะ ตรงนี้ขออนุญาตขยายนะครับ จะได้ ไม่กวนสายตา อ่า ปุ๊บตรงนี้ ให้เราเขียนว่า current อ่าตรงที่มันเขียนว่า current image ตรงนี้นะครับ แล้วมันเขียนว่า composite ตรงนี้ ให้เราเลือกดูนะฮะ อ่ามันก็จะเห็นว่าไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในตัวโปรแกรมตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่อัน ถ้ามันมาครบเราก็โอเคนะครับ อ่าอันดับแรกที่เราจะต้องทำนะฮะใน SLS เนี่ยก็คือว่าเราจะต้องกำหนดจุดสีแดง จุดสีแดงเนี่ยจะเป็นจุดที่บอกว่าตรงไหนที่มีดาว นะฮะสำหรับภาพนี้เนี่ยไม่มีสะท้อนในน้ำ สิ่งที่เราจะต้องกังวลก็คือส่วนของท้องฟ้าใช่ไหมครับ จุดสีแดงจะต้องอยู่บนท้องฟ้า แต่ถ้าตัวอย่างไหนพอดีผมเคยทำตัวอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ที่โพสต์ไว้ในตัวตอนผมทำไลฟ์ใน Facebook Page ของผมเนี่ยนะครับ ถ้าใครสนใจจะไปดูตัวอย่างนั้นก็ตามไปดูได้นะครับ ตัวอย่างนั้นเนี่ยจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงตรงที่ว่า มีเงาสะท้อนในน้ำด้วย เราก็จะต้องทำจุดในน้ำด้วย แต่ภาพนี้ไม่มีเงาสะท้อนนะฮะ เพราะว่ามันเป็นน้ำที่แบบมีไอน้ำรบกวน เราก็จะต้องระวังนะครับว่าจุดสีแดงจะต้องอยู่บนฟ้าที่มีเม็ดดาวเท่านั้น ถ้ามันอยู่บนพื้นดินให้เราลบมันออก ให้มีให้มานะไม่ใช่ให้มี ให้มาที่ฟังก์ชันทางด้านซ้ายมือ ที่เขียนว่า erase red dots นะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะผมก็คลิกไปหนึ่งที แล้วก็เอาเมาส์นะฮะ ไป ลบลบลบมันออกนะฮะ สามารถ ลดขนาดได้นะครับ กดวงเล็บปีกกาทางด้านซ้ายนะครับ เอามันออกไปปุ๊บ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 ตรงนี้ออกมาด้วย แต่ถ้าจะขยายก็กดวงเล็บปีกกาด้านขวา ผมตรวจสอบแล้วมีตรงนี้อีกสองเม็ดนะครับ ตรงขวาล่าง น่าจะน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ ก็โอเค ถ้าเราได้ dot ครบถ้วนแล้วนะฮะ ให้เราไปที่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนั้นก็คือ find sky ครับผม ปุ๊บคลิกไปแล้วเนี่ย คอมพิวเตอร์ก็จะทำการค้นหาท้องฟ้า นะฮะ ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย น่าจะสีน้ำเงินเนาะอันนี้ควรจะเป็นท้องฟ้า อ้าว จากที่เราเห็นในภาพเนี่ย มันก็จะมีขอบภาพที่ไม่ได้ถูกระบายนะครับ เราก็ไประบาย อ่า ทริคก็คือว่า ให้ตรงไหนก็ตามที่มีดาว ก็คือท้องฟ้าใช่ไหม ควรจะต้องระบายสีที่เป็นสีท้องฟ้า แต่มันมีความเจ๋งนะครับ ผมขอซูมไปดูนะครับ กดตัว Command แล้วก็เครื่องหมายบวกที่คีย์บอร์ดนะครับ ตรงรอยต่อขอบฟ้า ถ้าใครเคยทำ median stack ด้วย Photoshop เนี่ย จะรู้เลยว่าตรงนี้คือหายนะ ทำยากมากนะ เมื่อก่อนผมทำ median stack ด้วย Photoshop นะครับ สมัยที่ซอฟต์แวร์ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นเป็นที่รู้จักนะฮะ ก็ถึกแล้วก็อดทนนะครับ แล้วก็ทำยากมาก เราจะสังเกตสังเกตเห็นรอยต่อใช่ไหมครับ ตรงรอยต่อตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะทำให้มันละเอียดมันก็ทำได้ แต่บางครั้งมันเสียเวลานะครับ ผมจะบอกเทคนิคให้ก็คือ ตรงไหนที่ มันเป็นท้องฟ้า แล้วมันอยู่ในแง่งของกิ่งไม้เนี่ย แล้วไม่มีดวงดาว เราไม่ต้องระบายที่เป็นท้องฟ้า โอเคนะฮะ ซอฟต์แวร์มันฉลาดมาก แต่ตรงไหนที่เป็นพื้นดิน เช่นต้นไม้ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ต้องระวัง ผมจะต้องระบายนะฮะ เช่นตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นกิ่งไม้ เล็กๆตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมซูมเข้าไปหนึ่ง step นะฮะ มันเป็นกิ่งไม้ แต่ว่ามันโดนแมสเป็นท้องฟ้ามาบังอยู่ เราจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นพื้นดิน ก็ไปที่ paint ซ้ายมือนะฮะ จิ้มให้สีน้ำเงินมาอยู่ที่คำว่า ground ปึ้ง แล้วก็เราก็ระบายครับ ตรงกิ่งไม้ตรงนี้ ปึ๊บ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  อ่า ผมก็มองหากิ่งไม้ก่อนนะครับ ตรงนี้ ไม่งั้นกิ่งไม้ตรงนี้เนี่ย มันจะเบลอนะฮะ เพราะซอฟต์แวร์จะคิดว่าตรงเนี้ยเป็นท้องฟ้า มันก็จะพยายามจะหมุนตรงเนี้ยตามภาพที่เรามีเพื่อให้เกิดเป็นการซ้อนทับกันนะครับ ดาวจะได้ไม่ยืด สังเกตนะครับว่าผมเนี่ยจะไม่ไปยุ่งกับตรงที่มันเป็นเหลื่อมๆ แต่ตรงนี้ ตรงนี้มีดาว ใช่ไหมฮะ ตรงนี้มีดาวผมก็ไปบอกให้มันเป็น sky ปึ๊บ ย่อขนาดแปรงหน่อย ตรงนี้มีดาว มันจะได้ไม่เบลอนะครับ แล้วก็คลิกกลับไปที่ ground เหมือนเดิมนะครับ โอเค ซอฟต์แวร์มันค่อนข้างฉลาดนะฮะ ตรงนี้ก็ปล่อยปล่อยไปนะฮะ เพราะมันไม่มีดาว ตรงนี้ก็ปล่อยไป ตรงนี้หนึ่งนะครับ อ่ะ ตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย งั้นเดี๋ยวเบลอ ตรงนี้เป็น ground นะครับ ปุ๊บ ก็ขีด ground เนี่ยมันจะยืดหยุ่นกว่าท้องฟ้านะฮะ เราสามารถขีดเกินมาบนท้องฟ้าได้ ตราบใดก็ตามที่มันตรงนั้นเนี่ยไม่มีดาว ก็ถือว่าโอเค อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เร็วมาก เร็วด่วนจีเลยนะครับ พอผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับ ให้เราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าแมสของเราเนี่ยท้องฟ้ากับพื้นดินได้มาครบถ้วนแล้วนะครับ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ สาม ที่เขียนว่า align with ให้ผมผมจะคลิกเข้าไปนะฮะหนึ่งที align with ปุ๊บ มันก็จะโหลดขึ้นมา มีชื่อไฟล์ตรงนี้ เทคนิคการทำ align with นะครับ ก็ให้เราเลือกตรงกลางของภาพไว้ หรือเราสามารถเลือกใบที่มีตำแหน่งช้างช้างเผือกที่เราต้องการนะครับสามารถเลือกใบแรกก็ได้ แต่ว่าพอพอเลือกใบใบแรกเนี่ย มันมีทั้งหมดค่อนข้างห่างกันเยอะ สิบเอ็ด ใบใช่ไหมฮะ มันก็อาจจะมีความเสี่ยงที่มันมีความเบลอนิดนึง แต่ถ้าที่ผมทำมานะครับ ไม่ไม่ค่อยเบลอ มันฉลาดพอสมควรนะครับ สมมุติผมอยากให้ช้างมันอยู่ตำแหน่งแถวๆเนี้ย ผมก็เอาเอาใบที่สองแล้วกันแถวๆนี้นะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็แค่บอกว่าจะเอาใบไหนมาทำการอะไร ถ้าเราไม่ต้องการเลือกให้คอมพิวเตอร์มันเลือกให้มันก็จะเลือกตรงกลาง ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะฮะ ให้เราคลิกขั้นตอนที่สี่ที่เขียนว่า align and composite นะครับ ให้เราคลิกไปเลย มันก็จะโหลด ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกเป็นเป็นตัวเลือกขึ้นมาอีกนะครับ ใครที่ใช้งานครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องเลือกตรงนี้ แต่ถ้าใครเคยใช้งานซอฟต์แวร์นี้ไปแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์มันก็จะจำไว้นะฮะ ถ้าใครต้องการลด noise นะฮะ โดยปกติมันมี ห้าหก option ให้เลือก ตัวผมเองผมจะเลือกนี้ ฟังก์ชันที่เขียนว่า mean min hor noise ก็ประมาณว่าเอาค่ากลางนะฮะ ค่ากลางของของแสงหรือต่างๆที่อยู่ในภาพเนี่ยเป็นค่า mean แล้วก็ min ตรงนี้คือ minimum hor ก็คือ horizon นะครับ noise ทำให้ noise ที่อยู่ตรงเส้นขอบฟ้าลดน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ปกติเวลาที่เราถ่ายภาพทางช้างเผือกเนี่ย บริเวณที่มันจะมี noise เยอะคือรอยต่อระหว่างตัวฉากที่เป็น ground กับท้องฟ้านะฮะ ผมก็จะเลือกอันเนี้ยเป็นประจำ ลองเล่นดูได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราโอเคกับตรงนี้เราสามารถเช็ค เช็ค เช็คผลผลงานได้นะครับ เนี่ยเราก็ซูมดูว่า เอ๊ะ มันมีเบลอไหม ให้ให้เราสังเกตดูนะครับว่าตรงขอบถึงแม้ว่าเราจะทำแบบไก่เขี่ยนะฮะ แบบหยาบๆ แต่ถ้าเรารู้ทริครู้เทคนิคเนี่ย มันก็จะออกมาได้ผลลัพธ์แบบใช้คำว่าสุดยอดเลยนะครับ ลองดูนะฮะ ฉากหน้านี่คือแบบคมกริบ ไม่มีเบลอไม่มีอะไรเลยนะฮะ ประมาณนั้น แล้วก็ noise นี่ถือว่าทำงานได้ดี ถ้าใครไม่พอใจก็ไปลด noise ได้อีกนะครับ การทำ noise reduction ด้วยการ median stack แบบนี้เนี่ย มันจะมีข้อดีมากกว่าการใช้ Lightroom ที่ดันสไลด์ที่เป็นตัว noise นะครับ reduction ตรงนั้นเยอะมาก ถ้าเราทำตรงนั้นเนี่ย ภาพที่เราได้เนี่ย ผมจะเรียกว่ามันจะเกิดวุ้น มันจะเป็นวุ้นๆเลยเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่ท้องฟ้าไม่ค่อยดีนะฮะไม่ค่อยเนียน อ่ะ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเซฟ ให้เรากดปุ่มเซฟทางด้านซ้าย เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเซฟเก็บไว้ที่ไหน เราก็จะไปหาโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ แล้วอย่าลืมว่าเก็บไว้ที่ไหน สมมติผมเก็บไว้นี่นะฮะ อ่า เราก็กดปุ่มเซฟได้เลย ไฟล์ที่เซฟเนี่ยจะเป็นไฟล์ TIFF เราสามารถเอาไปใช้งานต่อใน Lightroom นะฮะ หรือเอาไปใช้งานต่อใน Photoshop เพื่อทำการ process ขั้นต่อไปก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่ขั้นต้นเท่านั้นเองเนี่ย workflow work workflow ของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ่ายรูปมาปุ๊บ แล้วก็เอามาทำ median stack median stack เสร็จปุ๊บ ก็ส่งเข้า Photoshop แล้วก็ไปปรับแต่งขั้นตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็เนื้อหาหลักๆก็ครบแล้ว อยากจะชี้เห็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นข้อดีของเจ้าตัวการทำ median stacking ให้เราสังเกตนะครับ เวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ย มันจะมีแขกไม่รับเชิญ เต็มไปหมดเลย นี่ฮะ อันนี้คือเครื่องบินนะฮะ เส้นแบบเนี้ย แล้วส่วนอันนี้ไม่ใช่ดาวตกนะครับ อันนี้คือดาวเทียม ส่วนที่ผมถ่ายไปเนี่ย มีดาวเทียมบินเยอะมาก มันก็จะเป็นจังหวะที่ดาวเทียมตรงนี้โดนแสงพระอาทิตย์แล้วก็สะท้อนมานะครับ เนี่ย เวลาที่เราทำ median stacking พวกเนี้ยมันจะหายไปเลย พอ median stack มันจะเอาแสงที่ซ้ำกันที่เป็นจุดเดิมๆเนี่ยนะครับ มาแสดงผลยังคงเหลือไว้ ให้เราลองดูนะฮะ พวกไอ้น้ำอะไรต่างๆที่มันเคยบังอยู่เยอะๆเนี่ย เวลาที่เราทำ median stack มันก็จะเจือจางหายไปด้วยนะครับ ขอ repeat เปิดภาพผลสุดท้ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ สังเกตว่าหมอกไอ้น้ำตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปพอสมควรนะครับ อ่า โอเค ก็สั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ส่วนในคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็คอยติดตามแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามวิดีโออื่นๆของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ออกมานะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ